สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง UPS นะครับหรือว่าเครื่องสำรองไฟสำหรับคอมพิวเตอร์ หลายๆท่านคงจะรู้จักกันดีนะครับพอดีผมไม่ได้ UPS มาตัวหนึ่ง นะเป็น UPS ขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะฮะจากร้านของเก่านะครับซื้อมาก็ไม่แพง นะครับเจ้าตัว UPS ตัวนี้นะฮะได้มาก็ลองเสียบปลั๊กดูนะฮะเสียบไฟดูก็ เปิดไม่ติดนะครับ เปิดสวิตช์ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับพอแกะดูภายใน มีแบตเตอรี่ทั้งหมด4ลูกนะครับต่ออนุกรมกันอยู่ก็คือใช้ไฟ48โวลต์นะ แบตเตอรี่ก็เสียทั้งหมดนะฮะ4ลูก ทีเนี้ยนะฮะท่านใดที่มี UPS ใช้งาน นะครับ ที่ซื้อมาใช้นะฮะใช้ไปประมาณสักปี2ปีหรือว่า3ปีแล้วมันใช้ไม่ได้นะฮะเปิดไม่ติดหรือว่าไม่สามารถที่จะสำรองไฟได้ นะครับให้ท่านลองแกะดู ด้านในนะฮะแบตเตอรี่มันอาจจะเสื่อมจริงๆแล้วตัวมันอาจจะยังไม่เสียนะครับแบตเตอรี่มันอาจจะเสียนะฮะ ก็ทำให้มันเปิดไม่ติดหรือว่าสำรองไฟไม่ได้นะครับ หลายท่านคิดว่ามันเสียนะผมเห็นเยอะนะฮะตามร้านของเก่า นะครับเอามาขายทิ้งกันเยอะมากนะฮะ ก็คงจะคิดว่ามันเปิดไม่ติดคิดว่ามันเสียนะฮะมันน่าจะเสียอะไรประมาณนั้นนะฮะ อันนี้ท่านใดมีอยู่นะครับก็ลองแกะดูก่อนนะฮะแกะดูว่าแบตมันเสื่อมหรือเปล่านะฮะ หรือว่าแบตมันเสียหรือเปล่านะฮะท่านซื้อแบตมาเปลี่ยนใหม่ นะครับมันก็อาจจะใช้งานได้นะฮะใช้งานได้อีกสักปี2ปีนะครับไม่ต้องไปซื้อตัวใหม่ นะครับทีนี้เจ้าตัวนี้ที่ผมได้มานะฮะแบตมันเสียหมดนะครับผมก็ถอดแบตออกไปแล้วนะครับ ผมก็ได้ตัวนี้ผมจะเอาไว้สำรองไฟนะฮะเอาไว้ใช้กับแสงสว่าง นะครับหรือว่าพวกพัดลม ตอนไฟดับนะฮะเพราะไฟที่บ้านผมค่อนข้างที่จะดับบ่อยนะครับตอนหน้าฝนนะฮะไฟดับบ่อย นะครับผมก็ได้ดัดแปลงนะฮะแปลง เจาะใส่ขั้วนะครับด้านหลัง นะครับขั้วดำแดงด้านหลังนี่นะฮะเพื่อที่จะเอาไปใช้กับแบตเตอรี่ภายนอกนะฮะต้องใช้แบตถึง4ลูกนะครับ48โวลต์นะฮะ แบต12โวลต์อนุกรมกัน4ลูกนะครับแต่ตอนนี้แบตเตอรี่ผมก็ยังไม่มี นะฮะก็ ใช้ switching นะฮะ24โวลต์2ตัวนะจะมีตัวเล็กด้านบนตัวหนึ่ง นะครับตัวนี้ตัวใหญ่นะฮะตัวนี้100แอมป์24โวลต์นะฮะ อนุกรมกันอยู่นะครับเพื่อที่จะ ให้ได้ไฟ48โวลต์จ่ายให้ UPS เพื่อให้ UPS ทำงานได้นะครับ ตอนนี้ผมก็เปิด UPS อยู่ทีนี้ UPS มันมีอยู่2ชนิดนะฮะ ถ้าเป็น UPS ตัวเล็กราคาไม่สูงมากนะฮะ ตัวนี้จะเป็นก็เป็น UPS เหมือนกันนี่แหละฮะเครื่องสำรองไฟแต่ว่า เวลามันเข้าสู่โหมด แปลงไฟจาก ไฟแบตเตอรี่มาเป็นไฟบ้านเนี่ย นะครับคลื่นที่ออกมานะฮะก็เรียกว่า หลายท่าน คงไม่รู้หลายท่านคงจะรู้นะฮะคลื่น ความถี่ของไฟบ้านนะครับ50-60 เฮิรตซ์นะฮะ ซึ่งคลื่นไฟบ้านเนี่ยมันจะเป็น sine wave นะฮะคลื่น sine wave เป็นยังไงนะฮะลองมาดูจากที่จอ scope นะฮะ อันนี้เป็นคลื่นไฟบ้านนะครับ sine wave นะครับก็จะเป็นรูปขึ้นโค้งขึ้นโค้งลง นะครับ ซึ่งถ้าเป็น UPS ที่มีราคาไม่สูงมากหรือว่า UPS เล็กๆนะฮะขึ้นตรงนี้นะฮะ มันจะเป็นเขาเรียกว่าชนิด modify นะฮะ modify sine wave นะครับมันก็จะไม่เป็นโค้งขึ้นโค้งลงแบบนี้ฮะจะเป็นหยักๆนะครับ คือเขาพยายามทำให้มันใกล้เคียงคลื่นไฟบ้านนะฮะเพื่อที่จะนำไปใช้อุปกรณ์ไฟฟ้า ได้เช่นพวกคอมพิวเตอร์พวก หลอดไฟนะฮะโคมไฟประมาณนี้นะฮะก็ใช้ได้ นะครับแต่ว่าคลื่นที่เป็น modify sine wave พวกนี้ไม่เหมาะที่จะนำไปใช้อุปกรณ์ที่เป็นมอเตอร์นะครับเช่นพวกพัดลม พวกปั๊มน้ำพวกอะไรพวกนี้นะฮะ เพราะว่ามันจะส่งผลทำให้ พวกมอเตอร์มีเสียงดังนะฮะเวลาทำงานนะครับแล้วก็เกิดความร้อนสูงขณะทำงานนะฮะ ซึ่ง UPS พวกนี้ไม่เหมาะนะครับ ส่วนเจ้า UPS ตัวที่ผมได้มานี้นะครับ คลื่นที่ออกมานะฮะตัวนี้เป็นคลื่นเป็น sine wave นะฮะ sine wave เหมือนกับคลื่นไฟบ้านนะครับ ตัวนี้เป็นคลื่นไฟบ้านนะฮะคลื่น sine wave นะฮะตอนนี้ผม เอามิเตอร์วัดอันนี้ไฟบ้านมา226โวลต์นะฮะตอนนี้ณตอนนี้นะครับ อันนี้เป็นคลื่นไฟบ้านแล้วเราลองมาดูว่าคลื่น UPS เป็นยังไงนะฮะโดยการผมจะถอดปลั๊กไฟออกนะครับปลั๊กไฟตัวนี้นะฮะ พอถอดออกปุ๊บ UPS ก็จะเข้าสู่หมวดสำรองไฟนะฮะคือเอาไฟ DC 48 โวลต์หรือว่าไฟแบตเตอรี่ 48 โวลต์ นะครับแปลงมาเป็นไฟ AC 220 โวลต์นะฮะเดี๋ยวผมดึงปลั๊กออกเลยนะครับ ตัดไปแล้วฮะ นะครับตัว switching ตัดนะฮะเดี๋ยว ผม ปิดใหม่ นะครับเพราะว่าเจ้าตัว switching กระแสมันน้อยนะฮะ ตอนตัดสู่หมวด สำรองไฟมันดึงกระแสเยอะทำให้ switching ตัดนะครับ กลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งนะฮะ นะครับอันนี้คือหมวดสำรองไฟนะฮะคือเอาไฟจากแบตเตอรี่หรือว่า ไฟจาก switching ตอนนี้นะฮะ48 โวลต์แปลงเป็นไฟบ้านนะครับ ออกมา223 โวลต์นะฮะ ทีนี้เรามาดูคลื่นกันนะครับ อันนี้เป็นคลื่น จาก UPS นะฮะเราจะเห็นว่าคลื่น ถ้าเทียบกับคลื่นไฟบ้านแล้วคลื่นจาก UPS ตัวนี้สวยกว่าคลื่นไฟบ้านอีกนะครับโค้งขึ้นโค้งลงนะฮะไม่มีหยักไม่มีเหลี่ยมนะครับ พอเข้าสู่โหมดสำรองไฟนะครับเจ้าตัว UPS ก็จะมีเสียงร้องเตือนนะครับปี๊ดปี๊ดนะเพื่อให้เรารู้ว่าตอนนี้ไฟดับนะ ถ้าเราใช้คอมพิวเตอร์ก็เตรียม save ข้อมูลนะฮะเพื่อเตรียมปิดคอมนะครับ แต่ว่าถ้าท่านใดจะนำไปใช้ สำรอง ไฟหรือว่าเอาไปใช้ นอกสถานที่นะครับหมายถึงว่า แปลงต่อแบตภายนอกแล้วเอาไปใช้กางเต็นท์นอนในที่ที่ไม่มีไฟฟ้าหรือว่า เอาไปใช้ตามทุ่งนานะฮะใน สถานที่ที่ไฟฟ้าไม่มีนะครับก็อาจจะต้องตัดลำโพง บัฟเซอร์ออกนะฮะตัวนี้นะฮะลำโพงที่มีเสียงตี้ๆตัวนี้ผมเอาสกอตเทปปิดไว้นะฮะเพื่อให้เสียงมันเบานะครับ แต่ว่าถ้าเราจะนำไปใช้สำรองไฟเป็นเวลานานๆนะต้องเอาออกนะฮะถอดออกไปเลยนะครับเพราะว่ามันจะรำคาญ นะฮะมันดังอยู่ตลอดนะฮะ นะครับตอนนี้ก็ นะฮะคลื่น sine wave นะฮะคลื่น sine wave ตัวนี้สามารถใช้กับพัดลมได้สบายเลยนะครับUPS ตัวนี้ผมก็ มันเป็น UPS ขนาดใหญ่นะฮะโครงการผมก็คือ อาจจะนำไปใช้กับพวกโซลาร์เซลล์นะฮะ ก็คือใช้โซลาร์เซลล์ในการชาร์จแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ใช้ UPS ในการแปลงไฟจากแบตเตอรี่ให้เป็นไฟบ้านนะฮะเพื่อประหยัดค่าไฟนะฮะที่บ้านผมค่าไฟแพงนะครับ แต่ละเดือนก็ รวมๆ 3,000 บาทนะฮะทุกเดือนนะครับเพราะว่าบ้านผมเป็นร้าน ขายของชำนะฮะจะมีตู้แช่ นะครับแล้วก็ ร้านขายอาหารตามสั่งก็จะมีหม้อ หุงข้าวฮะขนาด 1,500 วัตต์ นะครับ2หม้อนะฮะก็แต่ละเดือนค่าไฟก็ค่อนข้างสูง นะครับ ถ้ามีตัวนี้มาช่วยอาจจะช่วยประหยัดค่าไฟไปได้พอสมควรนะฮะ ก็ไม่มีอะไรนะฮะคลิปนี้หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์ กับหลายๆท่านนะฮะที่ยัง ไม่รู้ข้อมูลเกี่ยวกับพวก UPS นะครับตั้งได้ไปได้จากร้านของเก่านะฮะไปเดินร้านของเก่าเจอก็ลองซื้อมานะครับซื้อมา เอามาแกะดูนะฮะ เผื่อโชคดีนะฮะเจอที่ตัวแบตเตอรี่มันบางตัวแบตเตอรี่มันเสียนะครับก็ซื้อแบตมาใส่ก็จะ สามารถใช้งานได้อีกนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ คลิปยาวแล้วนะฮะเดี๋ยวผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมก็ จะถ่ายคลิปมาให้ เพื่อนๆได้ดูใหม่นะครับถ้าท่านใด ดูแล้วถูกใจนะฮะกดติดตามกันนะฮะผมก็จะมีคลิปประมาณนี้ นะครับ เกี่ยวกับงานอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เอามาลงให้ดูเรื่อยๆนะฮะ ท่านใดสนใจก็กดติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ